สวัสดีครับสวัสดีลูกเพจอีจันทุกท่านนะครับตอนนี้เรากำลังนำของเล่นนะครับโครงการของขวัญพันชิ้นนะครับมามอบให้กับ หมู่บ้านรุ่งสว่างวิลเลจนะครับ ที่รามอินทราซอย 8นะครับศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านรุ่งสว่างวิลเลจนี่นะครับซึ่งจะจัดกิจกรรมวันเด็กปี 2567 ขึ้นในวันเสาร์ที่ 13 ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นสิ่งของที่ ผู้ใจบุญนะครับพันธมิตรอีจันนะครับได้ร่วมบริจาคมาเราก็นำมาแพ็คมาทำความสะอาดนะครับสำหรับของมือสองนะครับเพื่อที่จะส่งต่อให้กับน้องๆนะครับถึงมือน้องๆทุกชิ้นนะครับนี่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราคุยกับท่านประธานชุมชนใช่ไหมครับผม
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณเพจอีจันมากเลยนะคะ เพราะว่าเราทำหนังสือไปขอเราจัด กิจกรรมวันเด็กค่ะ เด็กที่นี่ประมาณสัก100 กว่าคน แล้วก็เห็นว่าอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เราก็เลยไปขอของขวัญวันเด็กค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เอามาช่วยนะคะ แล้วก็วันที่ 13 นะคะ เรียนเชิญด้วยค่ะ เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ มาร่วมงานกันได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เอาของขวัญมาให้200 ชิ้น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จัดเกินมาให้ด้วยเผื่อแบบเด็กๆ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคครับใช่แล้วครับ
เดี๋ยว ยังมีของเล่นอีก
จะมีโกคาร์ทนะครับที่มาจากบ้านของคุณพี่เปิ้ลนาคอนใช่ไหมครับใช่ครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นที่เปิ้ลนาคอนเขาสนับสนุนเข้ามา
พี่เปิ้ลนาคอน
ก็เป็นของเล่นแบบลูกๆเขานี่แหละ
ใช่ครับ
อันไหนที่แบบยังพอใช้ได้อยู่
ใช่ครับลูกๆไม่เล่นแล้วนะครับเขาก็นำมาบริจาคให้กับเราเพื่อที่จะส่งต่อให้กับน้องๆนะครับที่ต้องการที่จะเล่นต่อนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเนี่ยนะครับจะยังเหลืออีกหนึ่ง รถเลยนะครับเรากำลังทยอยถอยเข้ามานะครับเพื่อที่จะขนลงมาให้กับน้องๆนะครับ อย่างที่เคยบอกไปนะครับในหลายๆพื้นที่ว่าของขวัญของเราจะไม่มีเพียงแค่ตุ๊กตาอย่างเดียวนะครับจะมีทั้ง ของเสริมพัฒนาการนะครับจะมีตุ๊กตามีกระปุกออมสินนะครับ
มีของ
มีชุดระบายส
มีสมุดหนังสือีด้วยที่แบบเสริมพัฒนาการเด็กๆเนาะแล้วก็มันอาจจะมีของมือสองมาด้วยอย่างตุ๊กตามือสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็จะเอาไปซักก่อนใช่พี่จันบอกว่าให้เอาไปซักก่อน เพราะว่านึกถึงใจแบบเด็กๆอะค่ะที่แบบถ้าเขาได้รับของเขาจะต้องดีใจมากๆ ถ้าสมมติว่าเอามือสองมาแล้วแบบฝุ่นเกลอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวน้อง จะไม่สบายอีกอะไรอันนี้คือ2 ถุงเลยใช่ไหมคะ
ยังเหลืออีกเยอะเลยครับ
เดี๋ยวมีอีก ค่ะ ขอเปิดดูหน่อยนะคะเปิดได้เลยค่ะเปิดได้เลย
นะครับเรากำลังทยอยขนลงมานะครับ เป็นชุมชนใกล้ๆออฟฟิศเราเลยนะครับอยู่หลังออฟฟิศเราเลยนะครับใช่นะครับจะมีเด็กอยู่ประมาณ
ของที่นี่มีประมาณ300 คนเลย
300ครัวเรือนนะครับมีเด็กอยู่ประมาณ100กว่าคนถึง200คนโดยประมาณนะครับ แล้วก็ได้นำของนะครับมาสนับสนุนนะครับให้กับเยาวชนของเรา นี่นะครับ
แล้ววันเด็กนี่คืออีจันไปที่ไหนมาคะ
วันเด็กเหรอคะดูอีกทีนึงไม่แน่อาจจะแบบเราอยู่ที่ออฟฟิศ
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามีหมายอะไรหรือเปล่าต้องรอดูอีกที
อ๋อ
ตามปกติแล้วถ้าวันเด็กอ่ะเราก็จะเหมือนแบบไปเลี้ยงไอติมเด็กๆที่ไหนสักที่หนึ่งอย่างเช่น2-3 ปีที่แล้วก็ไปที่หัวหินแบบเด็กบนดอยเด็กในเด็กชายขอบอะค่ะตามตะเข็บชายแดนอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ๋อเด็กที่แบบเหมือนถ้าใช้คำนั้นคือด้อยโอกาสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ต่อแบบ ใช่ค่ะอย่างโรงเรียนตชดอะไรประมาณเนี้ย
ดีเลยค่ะ ก็ที่หมู่บ้านเนี่ยค่ะพอแบบประมาณว่าจะขอสนับสนุนเนี่ยค่ะก็นึกถึงเพจอีจันก่อนเลยเพราะว่าเราจะรู้ว่าเพจอีจันนี่คือช่วยเหลือประชาชนแล้วอีกอย่างคือ
อยู่ใกล้กันด้วย
อยู่ใกล้ด้วยช่วยเหลือประชาชนด้วยก็แบบพอคิดถึงเรื่องที่แบบต้องการความช่วยเหลือนึกถึงเพจอีจันก่อนเลย
นี่เขาไปเป็นลูกค้าประจำกินข้าว
เนี่ยไปทานอาหารที่ร้านอีจัน
อ๋อร้านข้าวแกงอีจัน
ใช่ร้านข้าวแกงอีจัน
ค่ะตอนนั้นวันนั้นที่ชุมชนทำกิจกรรมค่ะก็ไปสั่งมันข้าวกล่องมาเลี้ยง
ใช่ เพราะที่หมู่บ้านเราเนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเวลามีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็จะมารวมกันเหรอคะ
ใช่มารวมกันแล้วอย่าง
ของในเขตบางเขนนะคะ
ของเขตบางเขนค่ะ
ขึ้นของสำนักงานเขตบางเขน
ก็จะไปสั่งข้าวที่ร้านอีจันซึ่งแบบราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็แพ็ก
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
เก
กล่อง
ะ
จสวย
สวยดี
สวย
แพ็กเกจสวยแบบทุกคนก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้หมดแล้วเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
200 ชิ้น
ค่ะ
ให้กับทาง
เอาเดี๋ยวถ่ายรูปกันเนาะ
ชุมชน หมู่บ้านรุ่งสว่าง
ค่ะ
นะคะ
ใช่ พี่กรณ์เอาขึ้นโต๊ะไหมพี่กรณ์
งั้นเดี๋ยวขอยกขึ้นบนโต๊ะให้หน่อย
พี่กรณ์ยกขึ้นโต๊ะให้หน่อยครับ
แต่แค่แปลกใจว่าไม่รู้จักหมู่บ้านเราได้ยังไง เสียใจตรงเนี้ย
จริงๆคือแบบพอเรามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็
นี่นะครับก็จะ
รู้แค่ว่า
ของขวัญเตรียมให้กับน้องๆนะครับยังมีภายในด้วยนะครับที่ทางชุมชนนะครับศูนย์การเรียนรู้นะครับไว้
คนแบบ
ได้เตรียมไว้นะครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็นำมีของพวกเรานะครับชุมชนอีจันนะครับสังคมอีจันพันธมิตรอีจันนะครับได้นำมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับบริจาคให้กับน้องๆ
ใช่ เข้ารอบนั้นหลังจากนั้นเราไปแค่แบบตลาดวัดไตอะไรประมาณเนี้ยค่ะไม่ได้แบบ
งั้นไม่ได้แล้วต่อไปมีงานชุมชนแล้วต้องขอเชิญเพจอีจันที่นี่ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
ใช่ ต้องขอเชิญแล้วค่ะก็เดี๋ยวจะมีงานสงกรานต์ค่ะสงกรานต์ก็จะเป็น
อ๋อ
ผู้สูงอายุของชุมชนหมู่บ้านเรา
รดน้ำดำหัวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่มีรดน้ำดำหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่นี่มีชมรมผู้สูงอายุ
มีชมรมผู้สูงอายุ
อ๋อมีชมรมผู้สูงอายุด้วยมีกิจกรรม
สมาชิกอยู่ 100 กว่า
ใช่
ต่างๆภายในชุมชนตลอดเนาะ
ใช่
ก็สองถ้าที่เป็นกิจกรรมที่แบบอย่างเงี้ยปีนึงก็จะมีสองครั้งก็คือปีใหม่กับวันเด็กก็คือจัดรวมกันเป็นวันเด็กแล้วก็สงกรานต์ก็เป็นผู้สูงอายุใช่ไหม
อือหือ
ปีใหม่ไทยเราจะจัดปีใหม่
ปีใหม่ เป็นอย่างเงี้ย
โอเคมาเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันค่ะ
โอเค นะครับ
ฝากด้วยลูก
เป็นหมู่บ้านรุ่งสว่างวิลเลจนะครับ สโมสรซอย1นะครับรามอินทราซอย8นะครับเขตบางเขนนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญนะครับที่อยากจะร่วมบริจาคของขวัญให้กับน้องๆนะครับสามารถบริจาคได้นะครับ ในพื้นที่ชุมชนต่างๆหรือว่าชุมชนบ้านท่านก็ได้นะครับในชุมชนบ้านท่านนะครับเด็กๆก็จะดีใจมากๆเลยที่ได้รับของขวัญนะครับอย่างเมื่อวานเราก็ได้ไปที่พระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็นครนายกนะครับเด็กๆก็ดีใจมากนะครับส่งเสียงเจี๊ยเจ้าเลยนะครับเมื่อเห็นของขวัญได้รับของขวัญหน้าตานะครับสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนนะครับเมื่อได้รับของขวัญนะครับ นึกถึงเราตอนเป็นเด็กนะครับเราได้รับของขวัญเราก็ดีใจใช่ไหมฮะ นี่นะครับก็จะเป็นประธานชุมชนนะครับแล้วก็สมาชิกในชุมชนนะครับเป็นตัวแทนรับมอบของขวัญไว้นะครับจัดกิจกรรมในวันที่13มกราคมที่จะถึงนี้คือวันเสาร์นี้นะครับ ลูกเพจรับชมจากที่ไหนบ้างนะครับสามารถร่วมพูดคุยกันได้นะครับวันเด็กปีนี้ ได้นำของไปบริจาคที่ไหนไหมอะไรยังไงเราสามารถพูดคุยกันได้นะครับ ครับเสร็จจากที่นี่เราก็จะไปที่โรงเรียนชิมพีนะครับอีกที่หนึ่งนะครับวันนี้เราก็เดินทางมอบ3ที่3ชุมชนด้วยกัน นะครับทยอยส่งของขวัญให้กับน้องๆให้หมดทุกชิ้นนะครับได้รับมาเราก็เคลียร์ออกไปให้หมดทุกชิ้น นะครับ
ขออนุญาตแท็กเข้าไปนะคะเดี๋ยวต้องไปขอบคุณ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ยังไงถ้ามีอะไรก็ประสาน
วันนั้นจะโมไปส่งเอง
ใช่ใช่ชื่อไหนค่ะ
ไหน ก็ประสานคุณไนท์เลยใช่ไหมคะ คุณไนท์ขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ค่ะอันนั้นให้น้องติดต่อ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่น้องๆได้ ประธานชุมชนได้เตรียมไว้ต้อนรับน้องๆนะครับก็จะมี เวทีนะครับไว้จัดกิจกรรมการแสดงของน้องๆนะครับจัดเต็นท์ จัดพื้นที่ต่างๆนะครับสวยงามนะครับ
จากแตงโมลูกสว่างนะคะ
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นชิงช้านะครับที่ไม่ได้เล่นแล้วเราก็มานำมาทำความสะอาดแล้วก็ส่งมอบต่อให้กับน้องๆนะครับซึ่งสามารถใช้ได้อยู่ นะครับมันยังสามารถใช้ได้อยู่เราก็นำทำความสะอาดแล้วก็ส่งต่อให้กับน้องๆนะครับ มีรถโกคาร์ทนะครับจากพี่เปิ้ลนาคอน ต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลนาคอนด้วยนะครับนี่ โอเคขอบคุณมากครับ เอาครับ
เอาไปหมดเลยค่ะไปหมดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับที่ออฟฟิศของเรานะครับออฟฟิศอีจันแล้วเราจะไปขนของขึ้นรถไปต่อนะครับที่โรงเรียนฉิมพีนะครับอีกที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ได้มีทีมงานนะครับได้เตรียมของรอแล้วหนึ่งคันรถเต็มๆ
ดูกล้องด้วย ไม่ลง
ไม่ลงออกไปนู่นเลยฮะ
ใช่เราจะไป ขนของ ไปส่งที่โรงเรียนฉิมพลีอยู่ที่ตลิ่งชันค่ะ
น้องๆคงดีใจมากๆเลยได้รับของขวัญนะครับแอดเองก็ดีใจนะเห็นน้องๆยิ้มได้แอดเองก็ยิ้มได้
เมื่อวานเราไปส่งที่ไหนมาบ้างนะน้องดุ
เมื่อวานเราไปที่ โรงเรียนนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา2โรงเรียนนะครับแล้วก็
วัดเสว
โรงเรียนวัดเสวศิลาราม1 ที่
ตศิลาราม แล้วก็อีกหนึ่งที่ที่ไหนนะ วัดราชนิรมิตอยู่ที่บางปะอิน
โรงเรียนราชนิรมิต
โรงเรียนราชนิรมิตใช่
ครับที่บางปะอินนะครับแล้วก็ศูนย์การศึกษาพิเศษ
ใช่ ที่หนึ่ง นครนายก
ที่จังหวัดนครนายกครับเมื่อวาน
แต่เมื่อวานที่ไปนครนายกอาจจะไปช้าหน่อยเพราะว่าอยู่ห่างกันเนาะจากอยุธยาแล้วก็ไป
ใช่ครับ
นครนายกเด็กๆเกือบเลิกเรียนแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไกลกันนิดนึง
ไกลกันใช่
เราก็ได้ ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับในการขนของ
อย่างวันนี้เราก็จะไปส่ง ที่ ไปส่งโรงเรียนวัดไตรรัตนารามมาแล้วในซอย8ของเรานี่แหละอยู่ใกล้ๆกันกับเพจเนาะแล้วก็เอามาให้ชุมชนรุ่งสว่างวิลเลจที่อยู่ในซอย8เหมือนกัน
ใช่
อยู่ใกล้ๆกัน วันนี้จะเอาไปให้โรงเรียนฉิมพลีด้วยอยู่ที่ตลิ่งชันค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเอาไปให้ พ่อครอบครัวหนึ่งค่ะเขาขอความอนุเคราะห์เข้ามาคือเขามีลูกแฝดแต่ว่าเป็นออทิสติก เขาก็อยากจะได้ของขวัญเนี่ยให้ลูกติดต่อประสานไปและเขาบอกว่าเดี๋ยวพ่อรอเราจะไปส่งให้ที่ปทุมธานีค่ะ นั่นแหละค่ะ
โอเค โอเคครับเรา
ตอนนี้เรากำลังจะกลับออฟฟิศ
ใช่ครับเราก็
ไปขนของ ของเยอะมาก มีเมื่อวานเอาของลงใต้ด้วย ลงไปภาคใต้มีแบบลงไปน้ำท่วมช่วยน้ำท่วมด้วยค่ะซับทุกคนนราธิวาสก็มีพี่ๆ J&T มา ช่วยขนส่งนะคะ ซ้ายหรือขวา ขวาหรือซ้าย
ขวา
เพิ่งรู้ว่าแบบในซอย8เราแบบมีชุมชนเยอะขนาดนี้เนาะอยู่มาแบบ 3-4 ปี
เพิ่งรู้ว่ามันมีชุมชนใหญ่ขนาดนี้
ใช่ปกติเรารู้แค่ว่าเดี๋ยวไปวัดไต
เป็นตลาด
ไปตลาดวัดไต นี่แหละอยู่ใกล้ๆกัน ช่วงนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยเพราะว่า ทยอยส่งของให้ทันวันเด็ก วันเด็กเสาร์แรกของปีใช่ไหม ของเดือนมกรา
ใช่
เสาร์ที่สอง
สองสองสองที่สองสอง
เอ้ยเสาร์ที่
เสาร์ที่
ที่สอง
สองอุ้ยโทษผ่านวันเด็กมานาน
สอง
<laughs> เสาร์ที่สอง วันเด็กมีเด็กยัง อ๋อไม่ได้ไลฟ์สดอยู่
วันเด็กไปหาเด็กที่ไหนครับ
หยอกหยอกหยอกจังหวะ
ลง ไม่รู้ภูเขา
ไม่ได้พูดถามแต่ ถามลูกเพจซิว่าลูกเพจพาเด็กๆไปเลี้ยงวันเด็กที่ไหนอะ
ลูกเพจอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ
อยู่ที่ไหนกันบ้างคะ
อยู่ที่ไหนกันบ้างแล้วก็วันเด็กปีนี้นะครับไปที่ไหนกันบ้างนะครับหรือว่านำของไปมอบบริจาคให้กับน้องๆหรือนำไอศกรีมอาหารต่างๆไปเลี้ยงน้องๆที่ไหนกันบ้างสามารถร่วมพูดคุยกันได้นะครับผ่าน Live สดตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีทีมงานนะครับทีมงานอีจันนะครับได้กำลังขนของขึ้นรถ อีกหนึ่งคันรถเนาะพี่ไนท์ครับใช่ครับเพื่อที่จะไปมอบให้ที่
ใช่อีกหนึ่งคันรถ
โรงเรียนชิมพีนะครับ แถวตลิ่งชันนะครับ
โรงเรียนฉิมพีนี่ขอเข้ามา700กว่าคนแต่ว่าเราจะต้องถัวเฉลี่ยแบบเฉลี่ยของขวัญให้แบบให้ได้ทั่วถึงคนที่เขาขอความอนุเคราะห์เข้ามาเนาะแล้วก็จัด ของเล่นให้กับโรงเรียนฉิมพีเนี่ยได้ประมาณสัก200-300กว่าชิ้นค่ะ ก็ อยากให้แบบทุกคนได้ของขวัญให้ครบแหละแต่ว่ามันก็จะมีแบบบางโรงเรียนที่เราจัดไปให้แล้วแล้วก็บางโรงเรียนที่ได้ของไม่ครบด้วยเพราะว่าสิ่งที่เขา ส่งมอบต่อๆกันมาบางทีอ่ะบางชิ้น มันบางทีอาจจะใช้ไม่ได้เลยหรือเราเอาต้องเอาไปซักก่อนถึงเอามาแบบแพ็คลงถุงอย่างนี้เนาะน้องโด่ง
ใช่แล้วครับ ของมือสองนะครับเราจะทำความสะอาดนะครับอย่างเช่นตุ๊กตาเราก็ส่งซักนะครับซักทำความสะอาดใส่น้ำยาหอมๆนะครับก่อนที่จะส่งมอบให้กับน้องๆนะครับ
ใช่ หอมหอม หอมหอม เอ้ารถอยู่เนี่ย
อืม
เฮ้ยรถพี่เปิ้ลจะออกวะเนี่ย หมดไหมเอ้าทำไมต้นน้ำขนอยู่คนเดียวล่ะ น้องๆกินข้าว
อืมเดี๋ยวให้นมไปตักข้าวใส่กล่องกินในรถ
ใคร
อืม
หิวข้าว
อืมเดี๋ยว
กินครับ
ซื้อเนื้อ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ออฟฟิศอีจันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูการขนของขึ้นรถนะครับอีกหนึ่งคันนะครับ เพื่อที่จะนำไปส่งมอบให้ที่โรงเรียนชิมพีนะครับเขตตลิ่งชัน นะครับ นี่นะครับก็จะมีน้องๆนะครับ ทีมงานอีจันนะครับกำลังขนของขึ้นรถนะครับเต็มคันรถเลย นะครับก็จะมีนี่นะครับสิ่งที่ เราได้จัดไว้นะครับเตรียมให้กับสถานที่ต่างๆ
อันนี้ต้องเอาไปเลยเด็กฝาแฝดเดี๋ยวเอาไปพร้อมกันเลย
นะครับ ใช่นู่นนี่ครับพี่นายยังเหลืออีกครับต้องเอาอีกคันนึงเข้ามา
ขาว
ใช่ครับ
งั้นเอาอันนี้เข้ายัดเข้าข้างในให้มันเป็น
นี่นะครับเยอะแยะเลยนะครับ ที่เราจะส่งมอบให้โรงเรียนชิมพีนะครับนี่นะครับ อันนี้เราก็ได้เคลียร์ออกไปเยอะมากแล้วนะครับ ตามจริงนะครับจะเต็มตรงลานนี้เลยนะครับไม่พอเลยนะครับที่วาง
ตอน
งั้นฝาแฝดก็ขึ้นคันนู้น
เที่ยง อันนี้ด้วยใช่ปะสกูตเตอร์มือหนึ่งมือสองนี่เอาไปไหน
สกูตเตอร์มือหนึ่งมือสอง
น่าจะไปด้วย อยู่ร้านข้าวกันนะ
ไปชิมพีครับจักรยานด้วยครับไปชิมพี
ชิมพีสกูตเตอร์เด็ก6 คันจักรยาน3 คันโอเคชิมพี
ใช่ครับ
รถพอไหมอันนั้นเข้าไปเอามีเข้าข้างในยังต้นน้ำ
นู่นนี่ มีนะครับ
มีแล้ว
เต็มแล้วใช่ไหมเต็มแล้วเอาออกก่อนก็ได้แต่เอาอีกคันนึงเข้ามา
งั้นขยับรถกำเกิงไปจอดหน้าร้านข้าวแกงเลย
พอไหมครับพี่ไหน
ฮะ
รถจะพอไหมครับ
ไอ้คันนู้นนะ
ยังเหลืออีก
ข้างหลังได้สาม
นู่นอีก6 ถุง
กล่อง
งั้นเดี๋ยว
ใช่ครับ6 ถุง
ผมไปกับต้นน้ำก็ได้ มันจะได้มีที่
จะไม่ปิวใช่ไหมตุ้มตามดูให้หน่อยเพราะว่าเราไม่มีที่รับเหมือนของที่เสร็จเมื่อวานนี้
ตอนนี้เรากำลังเตรียมขึ้นรถนะครับ นี่นะครับ
โอ้โห ไม่เอาเลย
ไปแล้ว1 คันนะครับ ยังไม่หมดนะครับรถเราใส่ไม่หมดเราจะต้องนำมาใส่อีก1 คันนะครับของเราเยอะนะครับเยอะนะครับส่งมอบให้กับน้องๆในชุมชน ในโรงเรียนต่างๆที่ขอเข้ามานะครับ มีอะไรบ้างครับพี่กรณ์ไหนเปิดให้ดูหน่อยสิ เรามีอะไรบ้าง เราแง้มๆดูหน่อยแง้มๆดูหน่อย
อันนี้ด้วย
แอบดูก่อนแอบดูก่อนใช่ครับ
ใช่
นี่นะครับ จะเป็นตุ๊กตาเป็นหนังสือเนาะ เป็นชุดเครื่องเขียนนะครับกระเป๋า
แล้วอันนี้ใช่ไหม
อันนั้นไม่น่าจะไม่
อ๋อนี่ของเรา
เนี่ยนะครับก็จะมีหนังสือนะครับนี่ หนังสืออีก เต็มกระสอบเลย บอกเร็วมากนะครับส่งถึงมือน้องๆทุกชิ้นอย่างแน่นอนนะครับ อีก6ถุงครับ
6 ถุงกับอีก 4 ชิ้น
นี่นะครับก็จะมีสกูตเตอร์ด้วยนะครับสกูตเตอร์มีจักรยานนะครับอันนี้ก็จะเป็นจักรยานมือหนึ่งเลยนะครับใส่กล่องมานะครับเราก็แพ็ค ส่งให้น้องๆซีลให้น้องๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่เด็กฝาแฝดนะที่พ่อแม่ที่ว่าเป็นออทิสติกนะครับคุณพ่อคุณแม่ได้ขอเข้ามานะครับ เราก็จะนำส่งมอบให้กับน้องๆนะครับ ยังมีอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นสต็อกที่เราจะเตรียมไว้ให้บ้านเด็ก เอมิเรตนะครับจังหวัดสตูลนี่นะครับเราส่งลงใต้ด้วยไปเหนือเราก็ไปนะครับไปแม่ฮ่องสอนไปเชียงรายนะครับ นี่นะครับเยอะเลยนะครับ ของขวัญที่เราเตรียมมา แล้วก็จะมีไป ทุ่งใหญ่นะครับจะมีไปทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับไปมอบให้อีก ของทุกชิ้นที่เราได้มาเราก็ แพ็ค ส่งให้กับน้องๆทุกชิ้นนะครับซึ่งจะเป็นมือสองเราก็ทำความสะอาดซักให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำไปถึงมือน้องๆนะครับ
โอ้ยหมด หมดแล้ววะ
ไม่หมดพี่
จะพยายาม ทำไมต้องพูดดู
พับเบาะก็ได้ผมไปดำเกิงกับพี่กรณ์ก็ได้
มันหมดเหรอ
หมดอยู่มั้งนั่งเบียดของเล่นไป เราก็เตรียมรถจัดรถก่อนครับของเยอะมากนะครับไปไม่หมด อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาเนาะเราก็จะมาทำความสะอาดนะครับอบฆ่าเชื้อ ขึ้นรถก่อนเดี๋ยว เราไปพบกันที่โรงเรียนชิมพีนะครับที่ตลิ่งชันนะครับโอเคขอบคุณ ลูกเพจทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ